มีของมาส่งครับของคุณ Brianna ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าแต่ว่าพัสดุนี้มีเก็บเงินปลายทางห้าร้อยบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สั่งขวดน้ำห้าร้อยบาทเลยเหรอ
ไม่นะพี่เคสหนูไม่ไม่ได้สั่ง Brianna
เสร็จฉันละ
ใครเนี่ย
สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณมีประกันติดตัวไว้หรือยังครับ
เออไม่ค่ะ
เอ่อสนใจซื้อประกันเอ่อกับบริษัทเราไหมครับ
อ๋อเออไม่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 เป็นไรค่ะ
คุณแน่ใจนะครับว่าไม่ต้องการ
<laughs> หนูชัวร์ค่ะไม่ไม่เอาจริงๆค่ะค่ะ
สวัสดีครับ เอ่อไม่ทราบว่าคุณไม่สนใจจริงๆเหรอครับ
หนูไม่สนใจค่ะ ไม่สนใจค่ะ เฮ้ย โถอะไรนักหนาเนี่ย
เสร็จฉันแน่ หาอะไรมาใส่ดีวันนี้
ใครมา ไปดูดีกว่า
มีของมาส่งครับของคุณ Brianna ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าแต่ว่าพัสดุนี้มีเก็บเงินปลายทางห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยเลยเหรอคะ
ครับผมถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองโทรถามคุณ Brianna ดูได้นะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เอ้า ทำไม Brianna ปิดเครื่องเนี่ย เอ่มงั้นเดี๋ยวฉันจ่ายไปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม
เท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยบาทครับ
อ๋อโอเคค่ะ นี่ค่ะ ครบนะคะ Brianna สั่งอะไรเนี่ย ตั้งห้าร้อยบาท
อื้อหือเสร็จฉันอีกรายแล้ว
ร้อนจังเลย เข้าบ้านดีกว่า
อ้าววีกลับมาแล้วเหรอไปไหนมา
อ๋อ หนูไปเดินเล่นค่ะ
วีอันนี้ของมาส่งอะของวีอะ
ของหนูเหรอ
อืม
อืมหนูไม่ได้สั่งอะไรนะ
จะไม่สั่งได้ไงเนี่ยชื่อวีเนี่ยแล้วเก็บไปทางตั้งห้าร้อยบาทมาเอามาเลยพี่เคสจ่ายให้แล้ว
อ๋อ ห้าร้อยบาทเลยเหรอคะ
อืม
อ๋อ โอเคเอ่อเดี๋ยวดูว่ามันอะไรอยู่ข้างในก่อนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ แกะ พี่เคสช่วยแกะหน่อย
แล้วไม่รู้เหรอเนี่ยสั่งอะไรเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ หนูอาจจะลืมก็ได้
ห้าร้อยบาทเลยนะ
เอ่อ ไม่รู้อะค่ะพี่เคสหนูหนูสั่งหลายหลายอย่างอะค่ะอ่ะแกะแกะฮะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งขวดน้ำห้าร้อยบาทเลยเหรอ
ไม่นะพี่เคสหนูไม่ไม่ได้สั่ง ใครจะไปซื้อเนี่ยใครไปซื้อบ้านะคะ
เอ้าขวดน้ำเนี่ยแล้วบรีซื้อมาตั้งห้าร้อยบาทเลยเหรอเอามาเอาตังค์ให้พี่เคสเลย
ไม่ หนูไม่ได้สั่ง ใครจะไปซื้อขวดน้ำห้าร้อยบาท นั่นเนี่ย ดูสิ คนเขากินแล้ว
เอ้าก็ไม่เพียนไม่สนอะมาเลยห้าร้อยบาทพี่เคสจ่ายไปแล้ว
ไม่ หนูไม่ได้สั่ง หนูไม่ได้
เดี๋ยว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 
ไม่พี่เคส
สั่ง
เดี๋ยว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 เด็กๆเกิดอะไรขึ้นใครสั่งไม่สั่งอะไร
ก็บรีอะค่ะสั่งขวดน้ำอะไรก็ไม่รู้ตั้งห้าร้อยบาท
หนูไม่ได้สั่ง หนูไม่ได้สั่ง
สั่ง พี่เคสจ่ายไปแล้วห้าร้อยบาทเอาคืนมา
แต่ว่าหนูไม่ได้สั่ง
อ่าเงียบก่อนอ่ะเดี๋ยวให้พี่เคสเล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็มีคนมาส่งของอะค่ะแล้วก็เก็บเงินปลายทางตั้งห้าร้อยบาทอะค่ะแต่ว่าหนูอะพยายามติดต่อบีแล้วบีก็ไม่รับอะค่ะเหมือนบีปิดเครื่องอะค่ะ
ที่หนูปิดเครื่องเพราะมีคนโทรมาขายประกัน โทรมาหลายรอบจนหนูรำคาญ หนูก็เลยปิดเครื่องค่ะ
พี่ฝันว่าพวกหนูสองคนอ่ะโดนหลอกแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยพี่ฝันอ่ะเห็นในข่าวนะว่ามีมิจฉาชีพออกอาละวาดหลอกเก็บเงินปลายทางแบบที่พวกหนูสองคนโดนเลย
ขวดน้ำห้าร้อยบาท
โอ๊ย
เมื่อกี้ก็เป็นคลิปเตือนภัยจากพวกเรานะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะจ่ายเงินค่าของเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็อย่าลืมตรวจสอบเช็คให้ดีก่อนนะคะ ว่ามีใครสั่งของจริงหรือเปล่า
บรีเอาเงินมาให้พี่เคสเลยห้าร้อยบาท
เอ่อ ตอนนี้นะคะผมก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เอามาแล้ว